สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วนคุณช่องสื่อสารของเวิร์เว็บเสวนาฟอร์ยูดอทเน็ตวันนี้หลังจากติดภารกิจที่นครสวรรค์นะครับ ก็จะมาส่งเอฟ ก็ขึ้นรถทัวร์นครชัยก็เลยแวะกินข้าวเย็นครับ วันนี้เราจะมารีวิวร้านวิทย์หัวปลามหาบัณฑิตนะครับ หัวปลามหาบัณฑิตวันนี้เราสั่งหัวปลาหม้อไฟไปนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็อีกสองสามอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายการอาหารหน้าตาเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับอ้อลืมบอกไปว่าหัวปลาหม้อไฟอยู่ตรงวิภาวดีนะครับใกล้กับเซ็นทรัลใกล้กับไอ้ส่วนของกำแพงเพชร เอ่อตรงกำแพงเพชรสองนะครับ ตอนนี้ในส่วนของหัวร้านหัวปลาหม้อไฟเราอยู่นะครับ นะครับก็สมาชิกของเราเหมือนเดิมครับสองหนุ่มนะครับสองหนุ่มเหมือนเดิมนะครับ มีน้องเอฟกับ พี่นุ้ยนะครับพี่นุ้ยเหมือนเดิมนะครับกับข้าวร้านเราดูครับโอ้โหน่ากินไหมครับ หลากหลายมากครับ หลากหลายเมนูนะครับ มาติดตามมานะครับสี่ดาว สี่ดาวครึ่งเนื้อ สี่ดาวครึ่งนะครับ ก็ลองดูว่าจะได้อีกครึ่งหนึ่งเป็นห้าดาวกับอาจารย์อุ๋งไหม ครับ มาแล้วครับหัวปลาหม้อไฟครับ อ่าหัวปลาหม้อไฟ ก็ จุดเลยครับจุดเลยจุดเลย น้องจุดเลยครับน้องจุดเลย ครับเมื่อเหตุการณ์สงบครับ พายุไปแล้วครับ
ทอร์นาโด
ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ต้องสรุปกิจกรรมนะครับว่า รสชาติอาหาร กี่ดาว ผมให้ เท่าที่ให้มาครับ สี่ดาวครึ่งอีกครึ่งหนึ่งขอมังว่าหน้านะครับเดี๋ยวจะให้ร้านนี้เป็นห้าดาวแต่ตอนนี้สี่ดาวครึ่ง นะครับมีบวกมีบวกครับรักกันครับ